สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ กระบะแคปนะคะ Isuzu ดราก้อนอาย นะคะ ปี เก้าเจ็ด slx นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ เครื่อง สองพันแปด เทอร์โบ พวงมาลัย power นะคะ รถโดยรวมนะคะ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะคะ หน้าหลังเดิม คลีนคลีนแบบนี้นะคะ สีสันยังเงาสวยนะคะ ใครหาใช้งานนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ บรรทุกของนะคะ ค้าขายตลาดนัดนะคะ อ่านี่ กระบะสร้างอาชีพนะคะ พร้อมเอาไปทำกินนะคะ ฝาท้ายมีรอยนิดนึงนะ ไม่มีผลกับการใช้งานนะคะ ริ้วรอยมีบ้างนะคะ สีสันยังเงาสวยนะคะ รถหน้าหลังเดิม มี liner มาให้นะคะ ท้ายเดิมนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้นะคะ แคสซีสวยทั้งเส้นนะคะ ช่วงล่างแห้งดีนะคะ คันนี้นะคะ โช้คยังใช้งานได้ดีนะคะ นิ่มหนึบนะคะ ช่วงล่างไม่มีหลวมนะคะ สำหรับ Isuzu นะคะ ช่วงล่างจะค่อนข้างนิ่มนะคะ รอบคันก็ประมาณนี้นะคะ ชายน้ำด้านล่างนะคะ สีเดิมนะคะพ่นกันสนิมเดิมยังอยู่นะคะ ไม่มีการเบียดนะคะ สวยนะคะ อ่า รอบคันประมาณนี้อ่านี่ได้ไฟแท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันค่ะ อ่า กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้เราติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะคะ รอบคันเลย พร้อมใช้เอาไปซิ่งได้เลยนะคะ พรมสะอาดนะคะ เบาะกำมะหยี่ ห้องโดยสารนะคะ โดยรวมสะอาดนะคะ เรียบร้อยนะคะ คอนโซล ไม่มีแตกหักนะคะ แอร์เย็น ระบบไฟติดครบ ไมล์ติดครบนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ เกียร์เข้าปกติ อันนี้ห้องแคป เพดาน สะอาดเรียบร้อยดีนะคะ ไฟเพดานติดนะคะ เราดูแลให้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูประตูฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ประตูฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ปกติ ชายประตูเดิมนะคะ คันนี้บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อ่า เรือนไมล์ติดครบ ระบบไฟติดครบนะคะ พวงมาลัย power เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังนะคะ อ่า สตาร์ททีเดียวนิ่มเลยนะคะ เครื่อง สองพันแปด แต่ดูห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องใสๆนะคะ ส่องให้เห็นกระเดื่องกันเลยนะคะ รถไม่มีไอนะคะ ไม่พ่นนะคะ ระบบน้ำปกตินะคะ อ่า ห้องโดยสารก็ประมาณนี้นะคะ เครื่องเดินเรียบดีนะคะ ไม่ไอไม่เคกนะคะ ระบบน้ำดี พวงมาลัย power นะคะ ไม่ไอไม่ควันนะคะ เสียงเครื่องเพราะนะคะ แก้มซ้ายขวาเดิมนะคะ อ่ะ อันนี้ยังคงเหลือร่องรอยให้รู้ว่าเป็นสีเดิมนะคะ เพจเดิม แก้มเดิมนะคะ อ่า ห้องเครื่องประมาณนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ป้ายคำเตือนยังอยู่ครบนะคะ สำหรับ Isuzu ดราก้อนอาย คันนี้นะคะ เครื่องเกียร์นะคะ สมบูรณ์ดีนะคะ พร้อมเอาไปใช้นะคะ คันนี้นะคะ รถมือเดียว ป้ายแดงนะคะ ภาษีหกเก้า เอกสารเล่มครบ โอนลอยเลยนะคะ นี่ ใครหาใช้งานนะคะ เปิดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ อ่า แบ่งปันเอาไปใช้งานนะคะ ระบบไฟติดครบนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามที่นี่ค่ะ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะคะ อ่า นี่ เบอร์โทรตามนี้นะคะ ใครมองหานะคะรีบเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใน YouTube นะคะ ราคานี้นะคะไม่มีมาบ่อยนะคะ นี่ ราคานี้เพียวๆเน็ตๆเลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน ไม่ลดแล้วนะคะนี่พร้อมรับรถมาจบสดที่นครปฐมได้เลยค่ะ มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ